สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็ทริปนี้อยู่ที่ระยองนะครับ มากางเต็นท์นะครับสองวันหนึ่งคืนนะฮะอยู่ที่ สวนวังแก้วนะครับ เป็นหาดส่วนตัวนะครับ ผมให้ดูบรรยากาศครับบรรยากาศดีมาก ทะเลไม่เหนียวตัวนะครับที่นี่ ลมเย็นสบายฮะ พาไปชมวิว ทะเลบ้างครับ นี่ให้ดูน้ำทะเลฮะ น้ำสวยครับที่นี่เป็น หาดส่วนตัวครับของโรงแรมเขา ฝั่งนู้นจะเป็นบ้านพักนะครับบ้านพักริมน้ำครับของ รีสอร์ทเขา รีสอร์ทของที่เนี่ยนะฮะ น้ำน่าเล่นครับ น้ำใสครับผม ที่นี่ลานกางเต็นท์จะใหญ่นะครับ ก็ทำให้ดูนะครับ สุดนู่นเลยครับ ยาวไปถึงฝั่งนี้เลยฮะ อีกฝั่งหนึ่งครับ ที่นี่สามารถตกปลาได้นะครับแต่ว่าฝั่งนี้จะตกไม่ได้ ต้องไปตกฝั่ง อีกฝั่งหนึ่งครับที่เป็นฝั่งโขดหินนะครับ สามารถตกปลาได้นะครับ บรรยากาศดีครับเงียบสงบครับ ก็ ค่าบริการกางเต็นท์นะครับคิดเป็นคนนะครับคนละสองร้อยบาทนะครับ แต่ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ก็ คนละสองร้อยห้าสิบบาทครับ ที่นี่ก็มีไฟให้ใช้นะครับ มีร้านค้าสะดวกซื้อนะครับก็มีข้างใน ห้องน้ำเยอะครับหลายจุด วิวสวยวิวสวยมาก บรรยากาศดีครับ ลมพัดตลอดไม่ร้อนครับ แล้วก็ไม่เหนียวตัวด้วยฮะ ครับเพื่อนๆ ก็มาอัปเดตเวลาตอนเย็นนะครับที่ หาดนะครับกลางกางเต็นท์ อากาศดีครับอากาศเย็นนะครับไม่ร้อนนะฮะ ตอนนี้ก็เกือบจะหกโมงนะครับอากาศยังเย็นสบายครับ ลมเย็นก็มาแล้วครับ เรื่องของยุงไม่น่าจะมีนะฮะ อากาศเย็นสบายมาก คืนนี้น่าจะหนาวครับ ส่วน ร้านอาหารในนี้ไม่มีนะครับ ต้อง เอามาเองนะครับอาหาร เมื่อกี้นี้ผมก็ออกไปซื้อส้มตำข้างนอกมา ระยะทางร้านค้าก็น่าจะประมาณ สามถึงสี่กิโลครับข้างนอก ข้างในไม่มีขายครับ มีแค่ร้านค้าขายน้ำขายเหล้าอะไรเงี้ยน้ำแข็ง เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศ ตอน อากาศดีครับ ไม่ได้มาทะเลหลายปีแล้ว ตรงนี้ก็จะมีไฟส่องสว่างให้นะ มันติดกับเสาไฟ เนี่ยจุดต่อปลั๊กไฟพ่วง ใครที่มากางเต็นท์ก็ แนะนำให้เอาสายไฟยาวสัก สิบถึงยี่สิบ เมตรมานะครับ เพราะว่าจุดต่อไฟเนี่ยค่อนข้างจะน้อยครับ